Good morning, everyone. This is Thai Language ประถม 3 by Miss Daoporn Sornamarin สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าเด็กๆทุกคน วันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างคะ คุณครูหวังว่านักเรียนคงจะมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ อากาศเริ่มเย็นนะคะ นักเรียนอย่าลืม เวลานอนห่มผ้าด้วยนะคะ ดื่มน้ำอุ่นๆ ดื่มน้ำสะอาดนะคะ กินนมทุกวันนะคะ อย่าลืม วันนี้ครูเปิ้ลนะคะมาสอนวิชาภาษาไทยในเรื่องพาราลิมปิกเกมนะคะคราวที่แล้วในหนังสือนะคะ เราเรียนเรื่องโอลิมปิกเกมและให้อ่านพาราลิมปิกเกมนะคะ วันนี้เป็นการทบทวนนะคะนักเรียน จุดประสงค์สำหรับบทเรียนเรื่องนี้นะคะ เพื่อให้นักเรียนอ่านออกเสียงได้ถูกต้อง 2. เพื่อให้นักเรียนได้รู้ประวัติพาราลิมปิกเกม 3. เพื่อให้นักเรียนได้อ่านคำที่มีตัวการันได้ถูกต้องนะคะ คุณครูมีสัญลักษณ์ให้นักเรียนได้สังเกตนะคะ รูปดอกไม้ reading การอ่าน รูปต้นไม้ writing การเขียน รูปสายน้ำ speaking การพูด รูปพระอาทิตย์ thinking การใช้สมอง รูปภูเขา presenting การนำเสนอนะคะนักเรียน แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณครูมี conversation ให้นักเรียนได้ฝึกนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝึกให้คล่องแล้วถ่ายคลิปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะนักเรียน
Talking about COVID-19. COVID-19 is the short name for coronavirus disease 2019. Corona means crown. Because it's round and has little antenna. In order to live, it needs to attach to people. It travels into the nose, the mouth, and eyes.
It spreads easily and has affected people all over the world.
จบไปแล้วนะคะสำหรับ conversation ของเรานะคะ คุณครูมีข้อแนะนำสำหรับเตรียมพร้อมที่ come back to school มาโรงเรียนนะคะ เราต้องเตรียมนะคะ ช้อนส้อมส่วนตัวนะคะ เตรียมอาหารมาเองนะคะ สเปรย์แอลกอฮอล์ขนาดพกพานะคะ หน้ากากอนามัยใช้มาแล้วก็มีสำรองมาด้วยนะคะ ทิชชู่เปียกนะคะ แล้วก็ขวดน้ำนักเรียนต้องเตรียมมาเองนะคะ ขวดน้ำต้องเป็นขวดที่ปิดฝานะคะ ใช้ของตัวเองนะคะ เป็นส่วนตัวไม่ใช้รวมกับผู้อื่นนะคะนักเรียน เรามาพบคำยากในบทเรียนกันก่อนนะคะ สัญลักษณ์รูปดอกไม้นักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ คำแรกนะคะ คอนเสิร์ต คอนเสิร์ต เวทมนต์ กาฬสินธุ์ เปรมปรี อินเทอร์เน็ต แฮนดี้ไดรฟ์ แซนด์วิช ไปรษณีย์ บริสุทธิ์ หนังสือพิมพ์ นะคะคำเหล่านี้นักเรียนสังเกตไหมคะว่ามีตัวการัน ตัวการันอยู่ที่ไหนจะไม่ออกเสียงตัวนั้นนะคะนักเรียน Before studying for the next lesson ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ Review the word เรามาเขียนไทยกันก่อนดีกว่านะคะ เขียนตามคำบอกของคุณครู นักเรียนเตรียมหนังสือพาทีนะคะ แบบฝึกหัดทักษะภาษา สมุดเล่มสีส้มนะคะ ที่ปกเขียนว่าภาษาไทยนะคะ เปิดและเขียนชื่อ วันที่ขีดเส้นใต้ ครั้งที่3นะคะ เขียนไทยติดเส้นนะคะ ใช้เลขไทยนะคะ 1 2 3 4 5 เป็นเลขไทยนะคะ Are you ready? Okay, number 1 handy drive handy drive. Have you finished? Number 2 Internet Internet.
Number 3 กาฬสินธุ์ กาฬสินธุ์ Number 4 หนังสือพิมพ์ หนังสือพิมพ์ Last word. Number 5 Concert Concert. Have you finished? โอเค เดี๋ยวเราไปดูคำเฉลยกันเลย Let's go. Key the word เฉลยเขียนไทยค่ะ เรามาเฉลยเขียนไทยกันนะคะ คำที่หนึ่งค่ะ นักเรียนดูด้วยนะคะ เช็คด้วยนะคะ คำที่หนึ่ง แผ่นดินไหว คำที่สอง อินเทอร์เน็ต คำที่สาม กาฬสินธุ์ คำที่สี่ หนังสือพิมพ์ คำที่ห้า คอนเสิร์ต คนเก่งของคุณครูถูกหมดไหมคะ ถ้ามีผิดแก้ไขนะคะ แล้วส่งมานะคะ อย่าลืมเสร็จแล้วขีดเส้นใต้ด้วยนะคะ Let's start our lesson. เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ วันนี้บทเรียนเรื่องพาราลิมปิกเกมนะคะ พาราลิมปิกเกมเป็นเกมสำหรับเห็นไหมคะ ผู้พิการนะคะนักเรียน ปัจจุบันคนส่วนใหญ่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของคนพิการมากขึ้นนะคะ คนทุกคนนะมีความสำคัญหมดเลยไม่ว่าบุคคลคนนั้นจะครบ 32 ประการหรือว่าขาดไปอย่างใดอย่างหนึ่งถึงเป็นคนพิการก็มีความสำคัญกันทุกคนนะคะ จึงได้เกิดการแข่งขันกีฬาสำหรับคนพิการขึ้นนะคะ ในระดับนานาชาติหรือที่เราเรียกว่าพาราลิมปิกเกมนั่นเองนะคะนักเรียนมีเกิดขึ้น เพราะว่าโอลิมปิกเกมก็เป็นเกมของคนที่ครบ 32 ประการ พาราลิมปิกเกมเป็นเกมสำหรับคนพิการนะคะ สำหรับพาราลิมปิกเกมนะคะ จัดขึ้นครั้งแรกที่กรุงโรมนะคะ เมืองหลวงของอิตาลี ประเทศอิตาลีนะคะ ในแผนที่จะเป็นเหมือนรูปรองเท้าบูทนะคะ เมื่อปีพ.ศ. 2503 นะคะ มีกีฬาที่บังคับชนิดแรกก็คือยิงธนูนะคะนักเรียน กีฬาชนิดที่2ในพาราลิมปิกเกมคือกรีฑานะคะนักเรียน เห็นไหมคะกรีฑา แข่งขันกีฬาประเภทที่3ในพาราลิมปิกเกมคือว่ายน้ำค่ะ กีฬาประเภทที่4ในพาราลิมปิกเกมคือฟันดาบค่ะ กีฬาประเภทที่ 5 ในพาราลิมปิกเกมคือบาสเกตบอลค่ะ และกีฬาประเภทที่ 6 ในพาราลิมปิกเกมคือเทเบิลเทนนิสค่ะ หรือที่เราเรียกง่ายๆว่าปิงปองนั่นเองนะคะนักเรียน ประเทศไทยส่งนักกีฬาคนพิการเข้าร่วมแข่งขันครั้งแรกในการแข่งขันครั้งที่ 7 นะคะ ไม่ได้เหรียญอะไรมาเลยนะคะ และเราได้ส่งไปในครั้งที่ 9 นะคะ เราได้รับเหรียญครั้งแรกในครั้งที่ 9 นะคะ ที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้นะคะ อันนี้ได้เหรียญเงินมานะคะ เป็นเกียรติแก่ประเทศไทย ประเทศไทยดีใจมากเลยค่ะ ในการแข่งขันพาราลิมปิกเกมครั้งที่ 11 นะคะ ประเทศไทยได้ส่งนักกีฬาเข้าแข่งขันเช่นกันนะคะ และได้รับเหรียญทองในการแข่งขันครั้งที่ 11 มาที่ซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียนะคะ ในการแข่งขันพาราลิมปิกเกมนะคะ ครั้งที่ 12 เมื่อ ค.ศ. 2004 ที่ประเทศกรีซนะคะ ได้มีการขยายชนิดการแข่งขันเป็น 21 ชนิดด้วยกันนะคะ แต่ประเทศไทยส่งนักกีฬาเข้าแข่งขันเพียง 9 ชนิดนะคะ และในการแข่งขันพาราลิมปิกเกมที่ซิดนีย์นี้ครั้งที่ 12 นี้ ประเทศไทยได้รับเหรียญทองทั้ง 9 ประเทศเลยค่ะ ในการแข่งขันพาราลิมปิกเกมครั้งที่ 12 นี้ที่ซิดนีย์นั้น นอกจากเราจะได้เหรียญทอง 9 เหรียญแล้ว ได้เหรียญเงินอีก 3 เหรียญนะคะ และเรายังได้เหรียญทองแดงอีก 3 เหรียญนะคะ ในการแข่งขันครั้งที่ 12 นี้ที่ซิดนีย์ ในการแข่งขันพาราลิมปิกเกมครั้งที่ 12 ที่ซิดนีย์นั้น ประเทศไทยได้เหรียญทองทั้งหมด 9 เหรียญ เหรียญทองแดง 3 เหรียญ เหรียญเงิน 3 เหรียญ รวมแล้วได้เหรียญทั้งหมด 15 เหรียญด้วยกันนะคะ นักเรียนรู้จักเครื่องหมายนี้ไหมคะ เครื่องหมายนี้เรียกว่าไม้ทัณฑฆาตหรือที่เราเรียกกันว่าตัวการันนั่นเองค่ะนักเรียน ลักษณะของอักษรการันนะคะ 1. กำกับพยัญชนะตัวเดียว 2. กำกับพยัญชนะหลายตัว 3. กำกับพยัญชนะและสระนะคะนักเรียน เรามาทำความรู้จักกับลักษณะของอักษรการันที่กำกับพยัญชนะตัวเดียวกันก่อนดีกว่านะคะ คำแรกนะคะเหตุการณ์ เหตุการณ์เอหอตออุเหตุกอารอนอกรันการเหตุการณ์ นะคะคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ความประสงค์ ความประสงค์ควอามความปรอะประสองอคอกรันสงความประสงค์ก็คือความต้องการนั่นเองนะคะ หอยสัง หออยหอยสอแม่นากาศงอขอกรันสังหอยสังเห็นไหมคะเห็นรูปหอยสังไหมคะนักเรียนเขาเอาไว้สำหรับเขาเรียกอะไรนะหลั่งน้ำสำหรับผู้ที่แต่งงานนะคะหอยสังเนี่ยถือว่าเป็นหอยมงคลนะคะ หนังสือพิมพ์หอนอแม่หันอากาศงอหนังสออืออสือพออีมอพอกรันพิมพ์หนังสือพิมพ์ในสมัยก่อนนะคะเราจะใช้อ่านกันแต่ปัจจุบันนี้ส่วนมากคนจะอ่านข่าวสารในโทรศัพท์กันนะคะหนังสือพิมพ์นี่คนอายุมากๆเขาชอบอ่านกันนะคะ ต่อมานะคะเรามารู้จักกับลักษณะของอักษรการันที่กำกับพยัญชนะ2ตัวนะคะนักเรียน คำแรกนะคะต้นจันทร์ ตอนอต้นไม่โทต้นจอไม่นากาศนอทอนอกรันจันต้นจันเห็นไหมคะนักเรียนรู้จักลูกจันไหมเนี่ยลูกมันมีกลิ่นหอมเลยนะคะกินได้นะนักเรียนอันนี้ต้นจัน ไม่ใช่วันจันทร์นะคะใช้นอหนูการันนะคะทอนอการันนะคะต้นจันไม้จันเป็นชื่อของ ต้นไม้นะคะ เรามารู้จักกับคำที่สองนะคะ พระรักนะคะเขียนได้สองแบบนะคะพอรออาพระรอแม่นากาศกสนกรันรักพระรักหรือจะเป็นพอรออาพระรอแม่นากาศกสมนกรันนะคะนี่เห็นไหมคะสามตัวเลยนะคะพระรักเช่นเดียวกันนะคะพระรักคือน้องของพระรามในรามเกียรติ์นะคะเป็นน้องที่รักพี่มากแล้วก็เป็นทหารคู่ใจด้วยกับพระรามนะคะ คำที่สามนะคะวันจันทร์วอแม่นากาศนอวันจอแม่นากาศนอทอรอกรันจันนะคะวันจันทร์วันจันทร์ดวงจันทร์เราจะใช้ทอรอกรันนะคะ เรามารู้จักกับลักษณะของอักษรการันประเภทที่ 3 นะคะกำกับพยัญชนะและสระนะคะ คำแรกนะคะ พืชพันธุ์พออือชอพืชพอมนกาศนอทออุกรันพันธุ์พืชพันธุ์นะคะ เห็นไหมคะว่าทอทงสระอุมีการันนะคะ อ่านพืชพันธุ์ไม่ออกเสียงฟุกนะคะ พืชพันธุ์หมายถึงพืชที่สามารถขยายพันธุ์ได้นะคะ เป็นสิ่งที่มีชีวิตนะคะนักเรียน คำที่สองนะคะ บริสุทธิ์ บรอิบริสออุทอทออิกรันสุด บริสุทธิ์ เห็นไหมคะทอทงสระอิกรัน เห็นไหมคะ ไม่ออกเสียงทิแต่ออกเสียงแค่สออุทอสุดนะคะ บริสุทธิ์ หมายถึงสะอาดนะคะ คำที่สามนะคะ รามเกียรติ์ค่ะ รออามอรามะ เอกออียอรอตออิกรันเกียน รามเกียรติ์นะคะ เห็นไหมคะตอเต่าสระอีกรัน เราไม่ออกเสียงนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะวันนี้บทเรียนของเรานะคะ เราเรียน2เรื่องเลยนะคะ เรื่องพาราลิมปิกเกมและคำที่มีตัวการันนะคะ สรุปคำที่มีตัวการันนะคะ พยัญชนะที่มีเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับอยู่แล้วไม่ออกเสียงเราเรียกว่าตัวการันนะคะนักเรียน กีฬาเป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมสุขภาพและ พัฒนาสมรรถภาพทางร่างกาย อารมณ์ จิตใจ และสังคม ทำให้เป็นคนมีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบ มีความสามัคคี มีน้ำใจ รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัยนะคะนักเรียน จบไปแล้วนะคะสำหรับบทเรียนพาราลิมปิกเกมและ คำที่มีตัวการันนะคะ คุณครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดใน Live Worksheet นะคะ อย่าลืมว่าอยู่บ้าน ดูแลตัวเองให้ปลอดภัยจากโรคภัยต่างๆ รักษาความสะอาด กินอาหารที่สะอาด ดื่มนมบ่อยๆนะคะ ดูแลตัวเองให้ดีๆ อย่าเอามือไปแคะแกะเกาตามใบหน้าเรานะคะ และดูแลครอบครัวพี่น้อง คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่กลับมาจากข้างนอกอย่าเพิ่งเข้าไปกอดนะคะ ให้ท่านไปล้างมือล้างไม้ซะก่อนนะคะ นักเรียน ถ้านักเรียนทำได้อย่างนี้นักเรียนก็จะปลอดภัยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ